วันนี้มาเอาบุญครับผมยังลงท่านบ่เนี่ย โอ้บรรยากาศลงท่าน
คือผมมาไทยเบิ่งนี่ล่ะนี่ฮะ
ฮะ
มันมาไทยแม่ง
เอ้ยลงท่านครับผมมาเลาะลงท่าน อยู่วัดธรรมพรหมสวัสดิ์ครับผม บรรยากาศอ๋อบรรยากาศ อุ่นหนาปลาขังนี่ยังล่ะเกาเหลาหรือก๋วยเตี๋ยว
เขาเอิ้นหยังล่ะ
เจียวเจียวเจียวโอ้ยพญายทอดมาโหจะกิน
เที่ยว แซ่บ
บอก
เขานั่งกินใจป่วยอากาศนั่งกินใจเนาะ
โอ้บรรยากาศโอ้ลงท่านหลายครับผม จะม่วงจะย่ามเหรอเนี่ย ไอ้น้ำอีหยังเหรอเนี่ย
น้ำ
บอกโอ้มาถ่ายคลิปไปซื้อหรอก <laughs> บรรยากาศเพิ่นมาเป็นโรงทานคือ โอ้คือเรียกกันสวยแท้
มาจากที่ไหนนะ
สมุทรสาครครับโอ้สมุทรอันนี้มาจากสมุทรสาครวะ <laughs> บรรยากาศโรงทานอยู่นี่ครับผม ครูบาอาจารย์กำลังสันเข่าครับ เขาถ่ายคลิปแล้วเขาจังไป
หยัง ไปแต่ว่าของนาง
บรรยากาศโรงทาน <coughs> มาเลาะโรงทานครับผม โอ้ บรรยากาศโรงทานนี่คือเอิ้นหยังเนี่ย <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบ่นี่
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณค่ะ
สูตรโบราณโอ้
ของวัดถ้ำ อริยสัจสี่ค่ะ แม่ครัวคนสวยอยู่นี่ แม่ลูกสวยจ้าอร่อยอร่อยอร่อย ของพระครูพิสารปัญญาโสภิต
รีวิวใกล้ๆกันนะ
คณะตำบลนานิคม
ไอ้หนูมานี่มานี่
อุ้ยไทยตำพุง มาเลาะลงทานครับผมโอ้ตำบักฮุง อันนี้ปลาแดกบ่เนี่ยโอ้
ปลาแดกครับปลาแดกครับ
เพิ่นกำลังตำบักฮุงครับผม บ่ฮู้ว่าแซ่บบ่บ่ฮู้อาจใส่ปลาแดกอาจจะแซ่บก็ได้
แซ่บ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 
โอ้บรรยากาศโรงทานครับผม เพิ่นว่าเป็นโรงทานบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสก็อยู่แถวนี้ล่ะคือเนาะ
มาจากสกลจ้ะ
ฮะ
อันนี้นครพนม
โอ้คือมาไกลแท้
ศรีสะเกษ
ห่วยคือมาไกลแท้ <laughs> มาคนละฝากคนละฝั่งแต่ว่ากับเป็นพี่น้องกันครับผม <laughs> เพิ่นว่าเป็นโรงทานครับ
ส้มตำไอ้มะกออยู่ไหนอ่ะ มะละกอเดี๋ยว
อันนี้บักแต้งครับบักแต้ง
น้ำมะแกง
ตำบักแตงความโอ้หลายอย่าง
สามตำ
เยอะเยอะเยอะครับวันนี้โรงทานโอ้หมักทั่วก็มีครับผม แต่หมักทั่วสิเบิดล่ะ เพิ่นกำลังตำหมักทั่วอยู่ครับผมโอ้ยหมักหุ่งขายดีแห้งตำหมักแตงขายบ่ดีคือ ยังเหลือหลายอยู่ ตรงบรรยากาศโรงทานครับผม บรรยากาศโอ้หอมหมักนาวเด้เนาะ <laughs> บรรยากาศโรงทาน
โรงทานแม่เดือนค่ะ
โอ้ ผู้ตำก็สิเมื่อยแล้วล่ะ
คนต่ำคือถึงเมื่อยแล้ว
เอาสองสากบอก
โอ้บรรยากาศอันนี้ต้นบักฮุงครับผม
สองหกประเด็นเนี่ยสองสาก
สองสากบ่
ขายดีมากเลยนะแม่ส้มตำ
ส้มตำขายดีแสดงว่าอร่อย
ขายดี
บักแตงคือขายบ่ดีเนาะบัดนี้
เดี๋ยวว่าจ้าแซ่บจ้ากินแล้วรวยแล้วจ้า
บรรยากาศจะยิ้มใส่ข่อยดิ ต้องยิ้มใส่กล่อง
เดี๋ยวด้านนี้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวโอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโบราณเพิ่นว่า <laughs> ปาดหมอน้ำ หมอใหญ่แห้งครับผม
สาธุเจ้าค่ะ
<laughs> โอ้ไทยลองทานก๋วยเตี๋ยวครับผม <laughs> บรรยากาศ เอาเครื่องปรุงบ่มีบ่โอ้เครื่องปรุงนั่นพี่ แต่ก๋วยเตี๋ยวว่ามันลาบ
เอาไหมลูก
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ยิ้มๆเนี่ย
คุณยายเอาไหมคะ
มาเบิ่งโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับโอ้แต่ว่าน้ำซุปเพิ่นหลายๆ
เครื่องปรุงอยู่ข้างหน้าจ้า
มีเครื่องปรุงอยู่เด้อนี่เนี่ย โอ้เครื่องปรุงครับผมเครื่องปรุง โอ้นะครับสายบุญครับเพิ่นกำลังรับประทาน เฮ้ยโอเคโอ้ยถ้าคุณก็มีอีกบ่เดี๋ยวท่านได้ไป
เดี๋ยวลูกมาเด้อฝากหน่อย
เบิ่งโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เบิ่งโรงทานครับผมมาเลาะโรงทานมาเนี่ย อันนี้โรงทานแบบบุฟเฟ่ครับผม ตักรับประทานได้เลย บุฟเฟ่บุฟเฟ่
นี่ไงข้าว
บรรยากาศโรงทานอาจจะเป็นกันเองครับผม อันนี้โรงทานน้ำลำไย
ลำไยค่ะจ้า
เป็นบรรยากาศ อันนี้จะเป็นฝ่ายแม่ครัวครับผม
คะเอาไหมคะ
ยัง <laughs> บรรยากาศโอ้ อิ่ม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  อิ่มอิ่มอิ่มคอยอิ่มมา <laughs> มึงบรรยากาศครับผม เดินเดินเดินชมบรรยากาศ โอ้บรรยากาศครับ อ่ะต่อไปจะได้ขี่อีแตกเข้าว่า โอ้บรรยากาศโอ้ยเขาคือหมอใหญ่ใช่ไหม โตหมอบักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้โอ้อันนี้อาหารแบบไทยกันเองครับ
เรื่องเนื้อแนวกินอาจารย์
โอ้เอาคักๆเด้อ เอาคักๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ยิ้มหน่อยละ
<laughs> เอาคักๆเด้อมื้อนี้เด้อ ข้างหน้าบ่ฮู้นำเด้ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เพิ่งบรรยากาศครับอาจจะหัวแหน่จักหน่อย เพิ่งบรรยากาศโอ้ยบรรยากาศดีแฮงเด้อ อันนี้บ่ทันได้ถ่ายให้เพิ่นอยู่ อันลงท่านคือกันล่ะนี่โอ้เอิ้นหยังบุนี่
<laughs>
เอิ้นหยังล่ะนี่ <laughs> โอ้เกี่ยวเอิ้นเกี่ยวว่าแม่นก๋วยเตี๋ยวบ่แม่น
เกี๊ยวน้ำจ้า เกี๊ยวน้ำจ้ามาจากกรุงเทพจ้า
โอ้เพิ่นมาแต่ไกลแท้โอ้ไกลๆแถวนี้ล่ะมั้งเนาะ
มาใกล้ๆนี่เองจ้ากรุงเทพจ้า
โอ้
จานสั่งเลยนะคะเอาคุณโก้ให้แล้ว
โอ้เกี่ยวน้ำครับผม โอ้ฮ้อนๆเลยตัวนี้
ร้อนๆเลยจ้ะ
โอ้ซ้ำพลาสติกก็มี โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้เยอะเยอะเยอะ
ติดต่อได้นะคะ
<laughs>
อ๋อเกี๊ยวน้ำแม่น้ำฝนจ้า
โอ้วันนี้มาเลาะโรงทานครับผม วันนี้เพิ่นมาเป็นโรงทานครับผม วันต่อไปอาจจะได้ซื้อนะครับผม โอ้มีหม่องมีหอวิธีเฮ็ดพร้อม โอ้ไปเบิ่งหม่องเพิ่นเฮ็ดก่อน โอ้ใส่เนื้อบ่ครับ
ใส่หมูค่ะ
หมู
เนื้อหมูค่ะเกี๊ยวเนื้อหมู
โอ้เกี๊ยวเนื้อหมู
ค่ะ
เอามันคือยังว่าเป็นคือยังตอนมันสุกมันคือพองบ่
เกี๊ยวค่ะ
<laughs> เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเกี๊ยวครับโอ้เนื้อหมูครับอันบดเอา
ค่ะเนื้อหมูบด
โอ้ เบิ่งบรรยากาศโอ้ถ้าผล
มาจากไหนคะ
อำนาจเจริญครับ วันนี้มาทำบุญเก้าวัด <laughs> เบิ่งบรรยากาศโอ้
ค่ะ มาช่วยมาช่วย
อันนี้ไม่ใช่โรงทานสวยป่ะครับเนี่ย <laughs> โอ้
ค่ะ
ใกล้จะหมดแล้ว อ๋อรับประทาน <laughs> ถ่ายคลิปสักหน่อย <laughs> บรรยากาศครับผมเบิ่งบรรยากาศ ไปเบิ่งร้านไหนก็ได้
ข้าวเหนียวใส่ถุงเลย
โอ้
มื้อเย็นได้
มาเรื่อยๆครับผม แซ่บยี่บ่แซ่บยี่บ่แซ่บยี่บ่
แซ่บค่ะแซ่บเพราะว่ามันหิว
ไม่ยังกลัว โอ้
หิวบ่ทันบ่แม่นแซ่บหิว
โมครับผมก็หิวอยู่แต่ผมถ่ายนาทีหนึ่งก่อนท่านเลยลงคลิป <laughs> เพิ่งบรรยากาศครับผม มาเบิ่งโรงทานน้ำ <laughs> บรรยากาศ <laughs> อู้ หมากระไดโอ้ยหมากระสกปรกเนาะ เมืองบรรยากาศสดชื่นครับผมวันนี้ โอ้แม่ครัว <laughs> เอาคักๆเด้อวันนี้ครับเด้อ ข้างหน้าข้างหน้าข้าง
ข้างบนนั่นบ่มีน้ำอาบหรอคะ
บ่มีครับผมเพิ่นสิ
นี่อาบนี่
เพิ่นให้มาอาบอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าจะขึ้นก่อนจะขึ้นไป ตัวกระตากแดดตากลมคือเก่าหั่นล่ะขึ้นอีแต๊ก
ชื่อสถานปฏิบัติธรรมอะไรฮะ
ยังไม่รู้เลยครับผมเพิ่งมา
อ๋อยังไม่ทราบอะชื่อสถานปฏิบัติธรรม
นี่ ยังไม่รู้ครับเพิ่นมาสร้างใหม่ครับผม
อ๋อสร้างใหม่ฮะ
กำลังจะมาสร้างใหม่
กำลังจะมาสร้าง
<laughs> แม่นครับ
อ๋อนึกว่าสร้างเสร็จแล้ว
ยังกำลังเริ่มครับเพิ่งถวาย <laughs> บรรยากาศ จบคลิปไปซ้ำนี้แล้วครับผมในเวลาแล้ว